อ่าบัดนี้ฉันจะคุยเรื่องงานเมื่อกี้น่ะไปเลยเถิดไปค่อยโลกค่อยโลเลยพี่น้อง อ่ามีแนวโน้มอ่ามีแนวโน้ม อ่ามีแนวโน้มบ่มีแนวนองเลย <laughs> อือศึกษาสำรวจอ่ามีแนวโน้มว่าอ่ากลับมานอร์เวย์เนี่ยนะพี่น้องฉันดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟแล้วบัดนี้หม้องอื่นมันผอมไปเบิดเลยเด้บัดนี้มันเป็นจอกป๊อกคือมักโบเนี่ยนะ <laughs> เอาผอมลงไม่เกิน สามสี่ โลเด้เนี่ยกลับมาจากสวีเดนเนี่ย บ่ค่อยได้กินข้าวเลยมันบ่ค่อยหิว อ่าไปพู้นน่ะมันบวมแดดบวมร้อนบวมต้อง น้ำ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 ตลอดเวลานะมันมันร้อนนะมันร้อน อ่ากลับมานอร์เวย์นั่นสองมื้อนอนแอเลดแอเลดเนาะข้าวก็บ่ค่อยกินกินผลไม้ อ่ากินผลไม้กิน อ่ามื้อนี้ผัวซื้อสตรอเบอรี่มาแล้วก็ห่าลางเทื่อนั่น อ่ากินอิหยังเขาก็แต่ว่า ผู้จัดการนี่กิน วิตามินอ่าวิตามินโปรตีนนะ โปรตีนแคปซูลนะเป็นโปรตีนแคปซูลน่ะสมมุติว่าแคปซูลหนึ่งจั่งซี้นะก็ผักก็ประมาณโลหนึ่ง ผักหลายชนิดเนี่ยเออผักหลายชนิด นั่นแหละมันเป็นยาสำหรับพวกผักผลไม้แล้วก็ อัน มันจะมีอ่าเนื้อแล้วก็มีนมนม นม นมแคปซูลน่ะพี่น้องรู้จักนมบ่ อ่า นมแคปซูล มันสิเป็นแคปซูลดอกพี่น้องมันเป็นกระปุกเป็นนมแคปซูลนี่แหละ อันคันเราดื่มนมนมสดนมจั่งซี้น่ะมัน ห่าลางเที่ยนะท้องเสียเดะเออฉันต้องดื่มนม นมแคปซูลนมน้ำผึ้งนมแคปซูล หั้นล่ะ คันเราดื่มแล้ว มันก็อิหยังน่ะสรรพคุณน่ะฉันก็บ่อยากเว้าหลายดอก อันใดดีฉันก็กินอันใดบ่ดีก็บ่กินอันแต่ผิวผิวใสผิวสวยเนี่ยก็ มะเขือเทศเนี่ยฉันกินบ่เคยขาดเนี่ยเนี่ยนะผัวซื้อมาให้เราอยู่ตู้เย็นมะเขือเทศวิตามินซีวิตามินซีเนี่ยฉันก็ อ่าต้องดื่มเอาเอาใส่น้ำนั่นล่ะใส่น้ำ แหน่ดื่มแหน่แล้วก็เป็นแคปซูลแหน่แล้วก็ กินซุมื้อเดะกินให้ได้สม่ำเสมอนะอ่ากินให้ได้สม่ำเสมอ ขนาดไป อ่า สวีเดนน่ะหลายมื้อนี่ล่ะสิบกว่ามื้อน่ะออกแดดคือกันเดะเนี่ย เนี่ยมันก็สิดำแหน่เนี่ยดำก็บ่หลายเดะ เอ่อย่างไปไปรษณีย์มื้อนี้ก็เบิ่งขาเจ้าของก็บ่บ่ทันได้ดำปานใดดอกเพราะว่า ใส่กระโปรงแหน่อิหยังแหน่แต่ว่าผัวเนี่ยสิดำกว่าหน่อยหนึ่ง อ่าบัดนี้จะตอบแล้วนะตอบแล้วนะจ๊ะ ตอบฉันบ้างโอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เฒ่าแล้ว อยากเว้าหยังก็เว้าน่ะเออ อ่ามีแนวโน้มว่าอ่าเขาถามมาแหละในระยะยาวเด้อพี่น้องฉันยังไม่เสร็จจากการ holiday นะ ยังบ่เสร็จจากการ holiday แล้วก็ อ่า เอฟ ซี ถามมาหลายๆเดี๋ยวให้ฉันเสร็จจากการ holiday ก่อน อันผมเนี่ยตอนแรก คันเปิดหน้าฉันเป็นคนที่มักเปิดหน้าผากเด้พี่น้องมักเปิดหัวล้านเจ้าของเพราะว่า เปิดเอาเคล็ดเปิดเอา <laughs> เปิดเอาอากาศนั่นนะ อ่า คันเราปิดตุบสวบเตียบเสียบหลายก็บ่ดี ปกติผมยาวฉันก็รวบอยู่แล้วล่ะ อืม ในระยะยาวนะ อ่า ถ้าว่าอาจจะได้เฮ็ดคือกัน มันขึ้นอยู่กับรองนะ ขึ้นอยู่กับรอง ตอนนี้ให้ให้รองพักแล้วก็ถือศีลให้รอง มีประสบการณ์ในคลุกคลีกับทีมอื่น ทีมอื่นแล้วก็ แล้วก็อิหยังอะ เวลาเฮ็ดงานเนี่ยนะ ถ้าเขาพักสุดๆแล้วเนี่ย เวลาเขาพักสุดๆแล้ว มาเฮ็ดงานมันก็สิบ่เหนื่อยเด้บัดนี้บ่เหนื่อย แล้วบัดนี้ก็คันเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้แล้วเขาถามมาเด้ เขาถามมาอ่าผู้จัดการเรื่องโฆษณงโฆษณาโน่นนี่นี่นั่นนั่นแหละ แต่ว่าผู้จัดการก็ต้องต้องดูก่อนนะอ่าดูร่องก่อนแล้วก็อ่าผู้จัดการก็ต้องดูทีมอื่นด้วยว่าอ่าทีมอื่นเขาเป็นจั่งใดนั่นแหละ เพราะว่าเดือนสองเดือนนั้นเห็นบ่คันเราอยู่ทีมเราแล้ว อาจจะแตกหรือบ่แตก เราเราเคลียร์ทุกเดือนทุกเดือนเด้พี่น้อง แต่บัดนี้ทีมเรายุบก่อน ทีมเรายุบก่อน อ่ายุบก่อนแล้วก็บัดนี้มันมันเป็นช่วงระยะคาราคาซังเด้บัดนี้ แล้วมายุบยุบยุบยามที่เราบ่ทันได้ส่งอิหยังคางคอกน่ะ อ่าคันเราส่งแล้วแล้วสิมายุบ มันก็สิส่งแล้วแม่นบ่ล่ะบัดนี้อิหยังคางคอกบ่ทันได้ส่งน่ะยุบกันก่อนน่ะบัดนี้ของเราก็เลยเตอเคอเตอเคออยู่เออของเราเลยก็เตอเคออยู่ก็เลยมันคอรอเคลมทีมอื่นพู้นน่ะรอไปเคลมนำเขาพู้นน่ะคันเราว่าสิยุบเฮ็ดหยังก็แล้วแต่พี่น้องให้อด ให้อดทนจนกว่าสิส่งงานแล้วจนกว่าสิอันนี้แล้วน่ะบัดนี้ผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้หยุดกลางคันเด้แล้วบัดนี้มันเป็นช่วงที่ผู้จัดการนั่นเสียภาษีเด้บัดเนี่ยเออเสียภาษีย้อน ปีนี้เสียภาษีย้อน ก็เลยว่าต้องต้องรอ อันรอทีมเขาแตกแน่จักหน่อยแหน่พี่น้อง แล้วบัดนี้ปกตินั่นคันว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยอ่าเขาก็สิจดจวดๆกันเด้บัดนี้ช่วงเข้าพรรษาช่วงเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเด้บัดนี้ทำไร่ทำนาทำสวนทำอ่าปลูกผักผู้ลางคนก็ปลูกผักเด้นะ เอฟ ซี บางคนน่ะปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่เด้บัดนี้แล้วบัดนี้ก็อ่าเข้าพรรษาแหน่อิหยังแหน่น่ะผู้นั้นก็บ่ได้เบิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็เลยว่ามันบ่พอแตกนะมันบ่พอแตกพอเค็มมันบ่พอแตกพอเค็มแต่ในระยะยาวเนี่ยผู้จัดการเนี่ยถึงบ่ขอผู้จัดการเด้แต่ผู้จัดการเนี่ยรู้อยู่นะว่า เอฟ ซี เนี่ยอยากกลับมาทำงานคือเก่าอืมอยากกลับมาทำงานคือเก่าผู้ลางคนก็รอผู้ลางคนก็จั่งใดอะแต่ว่าช่วงนี้ผู้จัดการนั้นพัก holiday บ่ทันแล้วถ้ากลับมาจากอ่า มันมีคน holiday อยู่อ่า รอง รองนางอีสานหุ่นเพิ่นก็มา holiday ได้บัดเนี่ย มา holiday แล้วผู้จัดการก็ holiday ได้บัดเนี่ย ก็เลยทิ้งให้รองต่อรองนี่แหละอ่า เบิ่งปานนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย สิเว้าให้ฟังเด้อ สิเว้าพื้นรองเด้อมื้อนี้ ปานนั้นทีมอื่นก็ยังถามว่า อ่า ตกลงแล้วผู้จัดการน่ะอัน อัน เอส เอ็ม เอส น่ะอ่า เอส เอ็ม เอส นั่นคือบ่เปิดบ่อ่านส่งข้อความหยังมาก็จ่อยลอยจ่อยลอย บ่ตอบ อ่า คือผู้จัดการเนี่ยเฟซทำงานนี่ อ่า ผู้จัดการเนี่ยก็ให้รองเอาไปตอบ อ่า ข้อความ Messenger เนี่ยรองเอาไปตอบ ข้อความของผู้จัดการเนี่ยก็อยู่กับรองนะ เพราะว่า ว่าผู้จัดการให้ รองอ่านรองเฮ็ดนั่นนี่นี่นั่น แต่เขาก็สิ มีเวลาเขาก็อ่านบ่มีเวลาเขาก็บ่เปิดเนี่ยเห็นบ่ เห็นบ่ มันหลายอย่างได้บ่เนี่ย ผู้ลางคนว่าเอ้ยส่งข้อความไปหยังก็จ่อยลอยจ่อยลอยบ่เปิด ผู้จัดการนั่น เอาออกแล้วนะเอ่อโหลดออกจากไอ้มือถือของเจ้าของแล้วเพราะว่า เมื่อคืนมันปิงอ่ามันปิงแล้วต้องปิดเสียงตลอดนะ คันผู้จัดการนั่น เลิกเสร็จจากการ holiday นะ จังเอามาโหลดใส่ เออจะเอามาโหลดใส่มือถือมันปิงมันปังนะก็ ถือว่าเสร็จจาก holiday แล้วนะอืม แต่ยามนี้ก็ ก็คือว่า ให้รองนั่นแหละคันเขาอารมณ์ดีเขาก็สิเปิดอ่าน อารมณ์บ่ดีก็บอกได้ส่ำใดล่ะพี่น้องเออเพราะว่าอิหยังเขายุ่ง เขายุ่งอยู่กับการเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ เออ งานเขาก็หลายเขางานเขาก็หลายตัด ดอกมุงดอกไม้เฮ็ด ดอกไม้อ่านั่นแหละ ดอกบัวตูมตั้งชื่อให้บัวตูมแล้วก็ยังเฮ็ด บัวหลายบัวอยู่ ช่วงเข้าพรรษานะพี่น้องโอ้ยทรงผมนะ คันสิสอยก็สิจะไปสอยเอาแต่ข้างหลังนี่ล่ะออกอะ เออใครแน่รอดแล้วบ่บ่ได้ไปสอยทั้งหลุม <laughs> อืม เออช่วงนี้ยุ่งนะยุ่งหลายอย่างหลายบัวบัวก็ยุ่งเหมือนกัน อ่ะแต่ละบัวเนี่ยอย่าลืมเด้อบัวอืม จักบัวตูมหรือบัวบานก็แล้วแต่นะ เอ้ยผู้จัดการเนี่ยสิสิเซลนะสิเซลสองบัวเนี่ย เอ่อ สิเซลสองบัว บัวหนึ่งก็บ่ค่อยอ่านข้อความเขายุ่งอันนี้ฉันก็บ่ได้ว่าเด้ฉันเล่าให้ฟังไอ้ เอฟ ซี ฝากถาม เออเขายุ่งอยู่ อ่ามื้อหน้าว่างๆกรุณาเปิดข้อความ อ่านได้เด้ออ่านได้เด้อ เอาฝากกันแล้วเด้บัดนี้ อ่าบัดนี้บัวบานได้บัดเนี่ยอย่าลืมเด้เออวางทอทอใดคันสิเป็นสองสี่เนี่ยเพิ่นก็ลงทุนเฮ็ดจรวดจรวด ลงทุนลงแรงจรวดจรวดน่ะเนาะเอออย่าลืมนะ อ่าท่ออื่นก็ลงทุนซอยเขาแน่อัดซอยแน่เด้อ โดยเฉพาะอัน ท่อ ท่อของผู้จัดการน่ะเด้ออัดหลายๆเด้อเออ อัดให้เอื้อยหลายๆเด้อน้องเด้อเอาเด้ออืม การเซลกันนั่นแต่แต่ก่อนน่ะฉันเซลเขาซุมื้อได้บัดนี้ เขาว่ามาหลายโพดเซลกันปานเด็กน้อย อืม เอ้าพี่น้องหยอกกันคือเด็กน้อยพู้นเดะ เราเฒ่าแล้วก็บ่ให้เราเว้าเรื่องเป็นเด็กน้อย เราเฒ่าแล้วก็สิบ่ให้เราหยอกกัน อืม ก็บ่รู้เบิดแนวสิเว้าเด้อ เออเบิดแนวสิเว้าเด้อ หยอกกันหลายก็บ่ดี เขาก็ว่าบ่หยอกกันหลายเขาก็ว่าได้บัดเนี่ย อ่ากัดกันฮอดใดแล้วนะ เออบ่ได้เว้านำกันบ่คือกันติพู้นเด้อ เออ มันมีข้อมาหลายข้อเดะ ผิดกันแล้วติ เขาถามมาเดะหลายอย่างนะ อ่า วันนี้ก็จะตอบเลยแหละ ตอบหลายอย่างรวมๆกันนะรวมๆกันเด้ หนึ่งก็บ่ได้ผิดกัน อ่า ก็บ่ได้ผิดกันดอก แต่ว่าผู้จัดการเป็นท้องแหน่แล้วอิหยังแหน่ก็คือว่า อ่า ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาก็อดีตชาติพู้นแหละ อดีตชาติก็คือเป็นพี่เป็นน้องกันมาก่อนเดะ แล้วบัดนี้ โอ้ยคลิปฉันไปหลายแล้วเดะบัด บัดนี้เพิ่นก็ อ่า ชาตินั้นนะ เพิ่นเป็นคนที่ว่าผู้งามคือกัน ผู้งามแล้วก็แต่งตัวนั่นพู้นละเด้อพี่น้อง เอาสิเว้าพื้นนั่นสิว่าพื้นเขา ไปโลเก็บดอกมงดอกไม้นี่ปากแข็งเลย อ่า ปากแข็ง คันว่าเห็นอันผู้บ่าวย่างอยู่อันนำสวนเนี่ยทำท่าบ่มักเขาแล้ว ออกแนวไปหาเก็บดอกไม้น่ะออกอุบายบาดใดเพิ่นไป ไปโชว์ให้ผู้บ่าวเบิ่ง อืม ไปโชว์ให้ผู้บ่าวเบิ่งเจ้าของนั่นแหละ แต่ปากนั้นเอ้ยไม่ชอบนั่นนี่นี่นั่นดอกเด้อส่วนนั้นส่วนนางสนมพู้นแหล้วไปหาลงเก็บดอกไม้อันเจ้าของน่ะบ่ปานใดดอกสะดิดสะดิ้งย่างไปชี้อันนั้นก็งาม อันนี้ก็เอาไปจั่งซี้นะ เออไปเก็บดอกไม้น่ะ อืม นั่นล่ะ <coughs> เอาดอกนั้นด้วยสิ ดอกนี้ด้วยสิ เจ้าของน่ะบ่เฮ็ดเดะ ชี้เอา ผู้นั้นก็เก็บอันนั้นได้หม้องใดอันดอกไม้มันอยู่นำม่อนผู้บ่าวแหน่ อ่า ผู้บ่าวแหน่แล้วก็พู้นเด้ย่างไปเอาอันนั้นให้แด่ใส่เขาเด้บัดนี้ก็ทำท่าย่างนำก้นเขา เออ นี่นี่นั่นแล้วบัดนี้ ไอ้เพิ่นจีบผู้บ่าวลึกๆเด้ จีบผู้บ่าวลึกๆ แต่ว่าปานนั้นนั่นวางมาดว่าเลยเออวางมาดว่าบ่มักเขาดอก แต่ในใจเพิ่นนั่นเป็นคนที่ตินั่นตินี่ตินั่นตินี่แหละคันสิจีบก็สิเสียเชิงนั่นน่ะเออสิเสียเชิงบ่คือเอื้อยเด้นะเออเอื้อยนี่สิจีบแล้วก็ปิ๊งเลย ปิ๊งเลย จีบเลย แต่เพิ่นเนี่ยเอ้ยนู่นนี่นี่นั่นน่ะเออก็สร้างเด้อพี่น้องเด้ออืมเขาสันร้อนนั่นฉันร้อน ฉันก็ เป็นจั่งซี้ล่ะ อืม แล้วบัดนี้มื้อใดเพิ่นได้แต่งตัวแต่โตแล้วก็พู้นเด้อ กว่าสิออกจากห้องได้นั้นข้าวก็บ่กิน แต่งตัวเนี่ยบ่ได้ดั่งใจนั้นบ่เซาเดะ ไปจะล่อนจะล่อนจะล่อนเนี่ยบ่ค่อยเฮ็ดงานเฮ็ดหน้าที่ปานใดดอก พู้นแหล้ว ชวนหมู่แหล้ว ชวนนางสนมย่างไปแล้วก็เพิ่นก็กะเวลาเดะ กะเวลานั่น คันช่วงใดผู้ชายบ่ทันได้ไปยืนอยู่ อั่น สวนดอกไม้นี่ เพิ่นก็อยู่บ้านอยู่ ส่องเบิ่งอยู่ พี่น้องเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อยู่ พู้นแหล้ว คันผู้บ่าวเริ่ม อั่น ไปตัดสวนเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นำข้างรั้วข้างสวนแล้วพู้นแหล้วเด้อ ไปแล้วเด้อเพิ่นน่ะ มีหน้าที่เก็บดอกไม้เก็บมาจนบ่รู้สิไว้หม้องใด เก็บ เก็บจนรกแล้วนะ เก็บจนรก คันเราเว้าก็บ่ฟังดอก พู้นแหล้ว ตั้งกลุ่มพู้นล่ะเด้อ ตั้งกลุ่มไปโน่นนี่นั่น มีแต่ฉันนี่ล่ะเฮ็ดอันนั้นแหน่ เฮ็ดอันนี้แหน่ อันนี้แหน่นั่น เราเว้าบ่ได้ เออ เราเว้าบ่ได้นะ ชาติที่แล้วนะ เขาความสวยความงามของเขาน่ะ เขาเอาความสวยความงามเป็นที่พึ่งนะ อืม เป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งหลาย แล้วฉันนั่นเป็นคนที่ว่าเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ อั่น คันว่าตั้งใจเฮ็ดบุญน่ะ เราเอิ้น เออ ทำบุญด้วยนะ คันสิใช้เขา อั่น ไปเด็ดดอกไม้มาให้แต่ละดอกนั่นพู้นเดะ คันเราใช้ปึ๊บพู้นแหน่ ใช้ผู้อื่นน่ะเด็ดมาให้น่ะ อันสิไปเด็ดมาให้กับมือเนี่ย เสียเชิง อ่ะ เสียเชิง คันว่าเรื่อง อั่น หลายหลายอย่างแล้วไว เอ่อ เพิ่นน่ะไวแต่คำพูดนะ คำพูดอั่น เราบอกว่าไปเอาอันนั้นให้แหน่พู้นแหล้ว เออ ไปเอานั้นน่ะ ใช้ต่อนะ ใช้ต่อไป แล้วก็คันสิเฮ็ดให้เราโดยตรงนี่บ่ปานใดดอก อันนี้เว้านิทานให้ฟังซื่อซื่อเดะ เว้าเชิง เว้านิทาน เว้าเชิง บัดนี้ก็ฮอดเวลาแล้วคันสิเฮ็ดหั้นนี่น่ะ หาน้องบ่พ้อเดะ หามันบ่พ้อ มันไปไสบุ ห่าลางเทื่อใต้ต้นไม้พู้นมันก็ไป หม้องใดมัน มันกะเดะ คันกะหม้องใด อั่น ซุมผู้เฒ่าเฒ่าแล้วมันบ่ค่อยไปนั่งเด้อ ใต้ต้นดอกไม้ ใต้ต้นไม้นั่นก็ได้ พักเหนื่อย ใต้ต้นไม้น่ะ ถ้าซุมใด อั่น ผู้บ่าวมันยังสิถูกใจมันนั่นพู้นแหล้วเด้อ ต้นนั้นน่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีหินกองจุ้มกุ้มมันก็ไปนั่ง มันก็ไปนั่ง ไปนั่ง นั่งอาศัยแบบตาแลไปนำแหน่ อันนั้นแหน่ อันนี้แหน่ ชมตรงนั้นตรงนี้อ้อมไปแล้ว แต่ว่าหั้นแหล้ว เว้าเชิงมันหลายแล้วมันก็สิว่าเราก็ ก็ฉันก็เว้าจนฉันต้องปล่อยนะ ปล่อยเลย เว้าบ่ฟังนี่ปล่อย เอาผู้อื่นนั่นเด้อ เอาผู้อื่นน่ะไปหั้นไปนี่ ฉันก็ต้องเอาผู้อื่นนั่นแหละไปนำ เขาสิเฮ็ดให้เฮ็ดนี่ ฉันก็ต้องเอาคนอื่นนั่นแหละอยู่ข้างๆตลอดเวลานะ ว่าเป็นหยังเป็นพี่น้องอดีตชาตินั้นบ่เคยร่วมมือร่วมใจกับเอื้อยปานใด เอ่อ บ่เคยร่วมมือร่วม ร่วม เอื้อยร่วมพ่อร่วมแม่ปานใดดอก คันน้อยเพิ่นสิเว้านำพ่อนำแม่น้อยแล้วก็เพิ่นก็สิเว้านำแม่น้อยนะ น้อยเพิ่นมาเว้านำพ่อนำแม่ก็ระยะพ่อแม่ป่วยนู่นนี่นี่นั่น ไม้ไกลฟังนางไกลหวยแล้วเพิ่นจั่งเลาะมาเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นี่นั่นเสร็จแล้วก็ไปคือเก่าเออไปคือเก่า นู่นนี่คือเก่าแหละ คันว่าเด็กน้อยเนี่ยก็ เด็กน้อยก็ ดื้อหน่อยหนึ่งดื้อลึกๆนะเป็นสาวขี้ดื้อนั่นแหละเออสาวขี้ดื้อเอาความงาม แซงคิวเอื้อยนั่นน่ะแซงคิวเอื้อย แล้วบัดนี้ก็หั้นแหล้วพี่น้องเอ้ยเว้าเรื่องเขาหลายเขาก็สิว่านะ สร้างมันอืมสร้างมัน ผู้ใดว่าให้มันนั่นว่าบ่ได้ดอก ให้ฉันนี่แหละว่านะ อย่างน้อยมันก็เครียดให้ฉันผู้เดียวนั่นแหละ สิใส่แว่นแล้วเด้บัดนี้เพราะว่า เอฟ ซี ว่าไม่ต้องใส่แว่นมากเกินไปดอกผู้จัดการ อยากเห็นผู้จัดการบ่ใส่แว่นได้จักมื้อหนึ่งได้บ่ เออได้อยู่หั่นล่ะ เห็นบ่ผู้จัดการน่ะตามใจ เอฟ ซี ส่ำใดน่ะแต่จะให้เบิ่งตลอดเล็งใส่กล้องตลอดบ่ได้ดอกมันแสบตาอืม ตาใสเบิ่งอันอันอื่นไปนำน่ะ ก็มันเป็นนิทานนี่ก็เขียนได้เป็นเล่มพู้นเดะเออก็เขียนได้เป็นเล่มคันเว้าก็เป็นเรื่องหมดแล้วเด้อ เป็นเรื่อง ริมนงริมน้ำจั่งซี้น่ะพี่น้องคัน คันหม้องใดผู้อั่นฉันสิเว้าเชิงน้องฉันเนี่ยฉันสิเว้าเชิงบัวบานนะ อดีตชาตินะ คันหม้องใดนั่นมีผู้บ่าว หล่อถูกใจเพิ่นนั่น แจมได้นั่นผู้ล่ำซำได้นั่น อั่นคันผู้ซุมผู้เฒ่าเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เพิ่นสิไปแจมเขาเดะ สิไปแจมหม้องมีงานบ่มีงานก็ช่างเขาบ่ได้เอิ้นใช้เพิ่นก็ช่าง เพิ่นสิแล่นไปหั้นแหละอันโน่นนี่นี่นั่นอาศัยไปโชว์ ให้ผู้บ่าวเบิ่งอ่าให้ผู้บ่าวเบิ่ง แต่ก็จีบเขาก็บ่เป็นแต่ว่า เพิ่นจีบเขาบ่เป็นดอก มาด คันเพิ่นอั่นผู้เพิ่นมักอ่าคันเขาเขาสิให้เอาเพิ่นก็ลีลาวดีเดะฉันยังไม่ชอบเด้อลีลาวดีเออ แต่พอเขาสิบ่มาหาเจ้าของนี่ก็พู้นแล้วเด้อ ชะโงกยืนชะแง้คอยทางพู้นแหล้ว จักเขาอยู่ไสเนี่ย เพิ่นก็สิให้เขาไปจอบได้บัดเนี่ยผู้คนนี้ไปไหนนู่นนี่นี่นั่น แล้วเพิ่นก็สิมีแนวผ่านไปเด้มีแนวผ่านไปอ๋อไปเจอกันด้วยบังเอิญจับเหมาะพู้นแหล้วเด้ เอออันเพิ่นจีบจีบผู้บ่าวบ่ธรรมดาเดะ สมัยก่อนน่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็อืมหั้นล่ะ โอ้ยคลิปฉันไปหลายแล้ว เป็นหยังฉัน คือ อ่าฉันแก้เคล็ดเคล็ดก็ก็แก้ย้อนย้อนน่ะนะ ตั้งแต่อดีตอดีตชาติกับปัจจุบันนี่ก็คือว่า ตอนตอนนั้นก็ เว้าบ่ฟัง อ่าตอนนี้น่ะ ก็บ่แม่นว่าได้บังคับเขาพี่น้องบ่ได้บังคับเขาแล้วก็บ่แม่นอันเราเบิ่งเราเบิ่งแล้ว มันสิห่างออกเดะ คันฉันบ่แก้เคล็ดเนี่ย มันก็จะห่างออกห่างออก ห่างแบบบ่รู้จักกันเลยเดะ เออ ห่างออกแบบไม่รู้จักกันเลย เพราะว่าดวงเรามาเจอกันช่วงหนึ่ง ระยะหนึ่ง แล้วบัดนี้หลังจากนั้นเพิ่นก็แยกย้ายนะ แยกย้ายแล้วก็ไปมีครอบคงครอบครัว แล้วก็บ่ได้เจอกันโดนเดะ จนเอื้อยสิสิ้นใจตายแล้ว เพิ่นจั่งกลับมารับปากเรา รับปากเราว่าเกิดชาติหน้าชาติใดหรืออะไร เพิ่นก็สิว่าสิบอกฟัง สิบอกฟัง สิฟังความเรา สิเฮ็ดบุญให้เรา สินั่นสินี่ให้เรานะ หลายอย่างเดะ หั้นแล้วบัดนี้มาเจอแล้ว เริ่ม เริ่มออกแล้ว เราเบิ่งแล้วมัน ห่าลางเทื่อมัน มันเป็น มันเป็นเพราะว่ากรรมเก่าของเขายังติดมา ด้วยความใจร้อน ด้วยความ ถามว่าใจเย็นนั่น ใจเย็น ใจนั้นเพิ่นว่าเจ้าของน่ะใจเย็น แต่ปากนั้นเพิ่นร้อนนะ ปากไว ปากไว คันสิเอาได้ดังใจนู่นนี่นี่นั่นนะ คันเขาบ่มาก็เครียดจั่งซี้ คันเขาบ่โทรก็น้อยใจจั่งซี้ เออ ใจนั้น เดี๋ยวใจเย็นๆ พู้นแหล้วบัดนี้เพิ่นนั่นไปร้อนยิ่งกว่าเปิดแก๊สเดะ อืม บ่แม่นเตาถ่านเดะ คันได้ดังใจเพิ่นเป๊ะๆๆเนี่ย เพิ่นน่ะ โอ้ย ยิ้มสยามพู้นแหล้วเด้อ เออ ยิ้มสยามแล้ว ก็ดีแล้วนั่นนะ เพราะว่า แยก แยกเพื่อที่จะให้ ให้กรรมมันไม่ขาดสาย ให้แยกให้แก้เคล็ดด้วยการที่สิบ่เว้านำกัน สิบ่เว้านำกัน จะปล่อยให้มันเป็นคล้ายๆแบบว่าดวงเราเนี่ยสิแยกกัน จะแยกกันแบบบ่มีวันหวนกลับเลยเดะ ก็เป็นหยังฉันแก้เคล็ดด้วย ด้วยวิธีที่เลิกเว้านำกัน เลิกเว้านำกัน ให้มันแยกไปแบบในการเลิกเว้าไปเลย แล้วมันก็สิกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นจั่งซั้น คันคบกันไปโดนๆๆๆๆแล้ว มีปากมีเสียงแล้วก็เพิ่นก็สิแยกไปโดยที่ว่าบ่เอาผู้ใดเดะ อืม ฉันสิทิ้งฉันได้ในลงคอในระยะที่ถ้าเพิ่นได้เครียดแล้วแล้ว คนผู้นี้ได้เครียดแล้ว พี่น้องเอ้ย พลิกแผ่นดินไว้ก็บ่อยู่เดะ เพิ่นสิหม่นไปคืออั่นกบโดดลงหนองนี่ล่ะ ตุ่มไปเลยเดะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วฉันก็เลยว่า ขอให้เพิ่นนั่นอยู่ซื่อๆ ฉันก็อยู่ซื่อๆ ก็เรามาแก้เคล็ดแบบว่าเราแยกกันชาตินี้ด้วยการที่ไม่คุยกัน อืม เพราะว่าชาติที่แล้วมันแยกกันมาโดย โดยพลัดพรากแยกจากกันเลย แต่ชาตินี้ก็มันก็อยู่ไกลกันอยู่ แต่ว่าขอแยกพลัดพรากแยกกันด้วยในการที่ไม่คุยกัน ให้มันเป็นเคล็ดอันนี้เลย เพราะวันช่วงอันนี้แล้ว คลิปฉันไปไลฟ์แล้ว อย่าลืมเด้ อืม ดูแลตัวเองนั่นแหละ คิดถึงอยู่ตลอดนะ คิดฮอดตลอดเวลานั่นแหละ คันเบิ่งแล้วก็ หั้นล่ะนะ อย่าน้อยอก อย่าน้อยใจ เพราะว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันมัน มันสิเกิด เกิดขึ้นได้โดยที่ว่า มันหลายอย่างนั่นแหละ มัน มันเว้าก็บ่ได้ปานใด อืม เว้าไปได้ ลวกๆก็คิดเอาเองนั่นแหละ เพราะว่า มันหลายอย่างเดะ อย่างซุมื้อนี้ผู้จัดการพลัดพรากแยกกับ อ่า ญาติพี่น้องเพราะหยัง เพราะว่า ดวงของผู้จัดการเนี่ยมัน เพราะว่าแต่ชาติที่แล้วน่ะ <coughs> พี่น้องบ่เอาพี่น้อง บ่หมายหมายความว่าผู้จัดการเดะ พี่ผู้จัดการน่ะเอาอยู่ตลอดเวลานะ พี่น้องบ่เอาผู้พี่น้อง พี่น้องบ่เอา เพียงแต่ว่ามาเจอกันด้วยความบังเอิญ ยัง ยังญาติพี่น้องเนี่ยเขาสิไปแนวหนึ่งเด้นะ ไปเส้นทางคนละเส้นทาง แต่ผู้จัดการนี่ ดั้นด้นเหมือนเห็ดกำลังจะแตกโผล่จากดินนะ เรื่อง เรื่องทำบุญ เรื่อง มีจิตใจเมตตานู่นนี่นี่นั่น แบบทะลุขึ้นมาผู้เดียว เกิดขึ้นผู้เดียวดอกเดียวโดดๆเด้ เออ ดอกเดียวผู้โดดๆ เป็นหยัง ผู้จัดการเนี่ย เป็นจั่งซี้จั่งซี้นะ แต่จริงๆแล้วใจเนี่ยก็ยังมี ญาติพี่น้องส่วนหนึ่งอยู่ในใจ เพียงแต่ว่า ทุกอย่างสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ เฮาเป็นโลกออนไลน์ โลกออนไลน์ โลกสมัยใหม่ ผู้ลางคนเขาบ่มักเฮาโดยตรง ผู้ลางคนเขาก็ อันนั้นโดยตรง แต่ว่าเฮาสิไป เว้าคืออั่นสมัยโบราณมันเป็นไปไม่ได้หรอก สมัยใหม่กับสมัยโบราณเนี่ยมันบ่ได้เด้อ สมัยโบราณนี่เฮาเว้าหยังพ่อแม่เฮาเว้านั่นนู่นนี่นี่นั่นเฮาเชื่อพ่อเชื่อแม่ เชื่อพี่เชื่อน้องเชื่อตาเชื่อยายเด้ สมัยนี้ลองไปเว้าเบิ่ง แต่ว่าเอ่ยปากปึ๊บนั่นก็ เป็นปากเป็นเสียงกับเราเด้ เออ เพราะฉะนั้นแล้วมันปล่อยไปตามกาลเวลาก็ มันแยกกันแด่แล้วก็ก็ยังไคแน่อยู่ คลิปฉันมันยาวแล้วล่ะ แต่ว่า บ่ได้เว้านำกันหลายมื้อแล้วหลายโดนเติบแล้วเด้อก็ช่างมัน ครั้งสุดท้ายมันโทรมาก็พู้นล่ะเด้อวันที่สิบหกพู้นน่ะ มันโทรมาวันที่สิบหกนะ ในข้อความก็เห็นอยู่นะวันที่นะ ก็อดเอานะ อดเอา ทนเอาก่อน มีหยังก็ต้องผ่านคนอื่นน่ะ ถ้าเรายอดหากันโดยตรงแล้ว มัน มันแก้ แก้บ่แล้วเด้ แก้ไม่แล้วนะ มันบ่อยากพลัดพรากในระยะยาว เพราะว่า <coughs> ชีวิตเขาชีวิตเราน่ะมันบ่คือกัน เราเนี่ยมา มาอีกแบบหนึ่ง เขาก็ไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าทางที่ดีก็คือไม่ต้องทำอะไรหรอก แค่เราไม่คุยกัน ปล่อยให้เวลามันผ่านไปตามกาลเวลานะ เดี๋ยวมันก็ดีเอง คลิปฉันมันไปหลายแล้ว ฉันสิเซาส่ำนี้ก่อน ว่า